สวัสดีครับ ผมจากช่อง ValentineSteamer นะครับ วันนี้พบ กันในเกม Elden Ring NightReign อีกแล้ว ครับ โอเค วันนี้จะมาแนะนำตัวละคร Executor หรือว่าเพชรฆาตนะครับ เล่นยังไง บิวยังไง เลือกอาวุธยังไง skill ใช้ยังไง แต่วันนี้เรามาดูกันนะครับ โอเค Executor หรือเพชรฆาตเป็น ตัวละคร damage กึ่งแท้งนะครับ ก็คือมีความอึดความคล่องตัวในการหลบหลีกอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีเท่า 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คล่องแคล่ว ในระดับหนึ่งมี stamina เยอะนะครับ แต่ว่าก็อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดี เจ้า ตัวท่านหญิงนะครับ แล้วก็ damage ผมถือว่าก็จัดจ้านอยู่นะครับ ใช้คาตาน่า โอเคเอาเรามาดูกันเรื่อง skill ก่อน skill ตัวนี้ เอากดผิดก่อน ความสามารถไม่ย่อท้อ skill แรก ได้รับคุณสมบัติตื่นตัวเมื่อฟื้นฟูสถานะผิดปกติ ก็คือสมมติเวลา เราติดสถานะ เสื่อมสลายติดพิษติดอะไรเงี้ยครับ แล้วเราใช้ยาแก้หรือว่ามันฟื้นได้ด้วยตัวเอง ก็คือหลอดพิษมันค่อยๆลดลดลดจนหมด แล้ว ความสามารถนี้ก็จะเด้งขึ้นมาก็คือมันจะฟื้น stamina ให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกนิดนึง ส่วน ท่าที่2ดาบภูต ชักดาบภูตที่ทำให้การโจมตีของศัตรูสิ้นฤทธิ์โดยการสะท้อน หลายคนก็งงว่าคืออะไรใช้ยังไงท่านี้ นะครับ ก็คือท่าเนี่ย มันจะต้องเรียกดาบผู้ ใช้กดใช้ skill ก่อน ปุ๊บเนี่ยอย่างตอนแรกเราจะมีใช้ดาบคาตาน่าใช่ไหมครับ เป็น คาตาน่าเริ่มต้น แต่ถ้าเรากดใช้ skill ปุ๊บมันจะเป็นคาตาน่าที่เป็นเหมือนเถาวัลย์เลื้อยๆออกมา อย่างนี้นะ การโจมตีก็จะเหมือนกันเลย moveset หรือว่า damage เท่ากันเลย เหมือนกันเลย เอากดออกก่อน ปุ๊บ เห็นไหม moveset damage ที่ทำได้ก็จะไม่ห่างกันมาก แต่ว่า เจ้าตัวเนี่ยคือ มันจะเน้นไปที่การกด ป้องกัน กดปัดป้องหรือกด parry ก็คือไม่ใช่ว่ากดค้างทิ้งไว้นะครับ ก็คือต้องกดจังหวะที่ศัตรูกำลังง้างมา จะชนดาบแล้วละปุ๊บ ก็คือ parry เหมือน Elden Ring นั่นแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าระยะเวลาในการสำเร็จอ่ะมัน จะนานกว่า ก็คือ parry ได้ง่ายกว่า เมื่อเรา parry สำเร็จปุ๊บ ดาบอ่ะมันก็จะมีลำแสงสีเป็นลำแสงสีเหลืองแวบขึ้นมา ปุ๊บ ถ้าเราสามารถ parry ได้ครบถึง 4 ครั้งเนี่ย มันจะเรียกใช้ท่าไม้ตายที่มันเป็นฟาดออกไป พุ่งฟาดด้วยลำแสงออกไปได้ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยแรงมากนะครับ แรงเลยแหละ แต่ว่าก็ต้องฝึกใช้ให้ชำนาญนิดนึง นะครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือเนี่ยครับ เวลาเราใช้ปุ๊บ เราจะต้องเดิน อย่างปกติเราจะวิ่งได้ กลิ้งหลบอะไร แต่พอเราใช้ปุ๊บ กลิ้งไม่ได้ เดิน เดินเอา โอ้ยทำไมมันปิดไอ้นี่ แต่กลิ้งก็กลายเป็นไอ้นี่แทน พุ่งแดดแทน นะครับ ก็ช้าลงนิดนึง นี่คือข้อเสียแรกนะครับ ข้อเสียที่2ก็คือ มันเป็นอาวุธชนิด คือแยกเป็นอีกอันหนึ่งเลย ไม่สามารถตีบวกได้ แล้วก็ อัปเกรดไม่ได้ ก็คือสมมุติว่าช่วงแรกๆ เรายังใช้ คาตาน่าสีขาวอยู่ คาตาน่า low tier ต่ำ มันก็ สูสี damage แต่พอเรา ไปถึง tier หลังๆ แล้ว เราเริ่มมีอาวุธม่วงอาวุธทองใช้ละ damage ตรงเนี้ยเวลาเรา กดใช้ตั้งท่านี่มาเนี่ย damage เราก็จะลดลงนะครับ สู้ damage จากของม่วงของทองไม่ได้ ซึ่งผมมองว่า ถ้าตานั้นเราเล่นเป็นตัว damage ให้ทีม มีคาตาน่าที่ดี มีอาวุธที่ดี ผมว่าไม่ต้องใช้หรอก มันทำให้เราเล่นลำบากขึ้น แต่ว่าถ้าใครคิดว่า เอ๊ะ ตานี้เราเป็นแทงค์ว่ะ เราจะแทงให้เพื่อนว่ะ จะเพื่อน เราก็ อ่ะ ตีให้มอนมัน เบนความสนใจมาที่เราแล้วเราก็ parry อะไรเงี้ย ผมว่าก็โอเค ก็ได้อยู่ แต่มองว่า ถ้าเล่นให้ง่ายนะ ช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งไปใช้ครับ <laughs> มันได้แค่เบียวความเท่ครับ แต่ว่าใช้งานจริงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องรอ ทาง FromSoftware เขาปรับ balance มาก่อน ครับ โอเค อันนี้คือ skill ดาบภูต นะ ต่อไปก็เป็น ท่าที่3ท่า แปลงเป็นหมา แปลงเป็นหมาก็คือ ไม่มีอะไรครับ แปลงเป็นสัตว์ เป็นหมายักษ์ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ จากที่เราเลือดน้อยๆเนี่ย เลือดเราจะ เพิ่มขึ้นมาเต็ม แล้วก็หลอดเลือดเราจะขยาย หลอดเลือดเนี่ย จะขยายออกมา แล้วก็ตีเป็นวงกว้างครับ การโจมตีเราจะตีเป็นวงกว้าง คือถามว่าแรง ไหมก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ สูแรงกว่าตีตอนเป็นมนุษย์นิดนึง แต่ว่าข้อดีคือ มันตีเป็นวงกว้างครับ มันตีเป็นวงกว้างแล้วบางทีแบบ มอนอยู่เยอะๆ โดนตัวกี้กี้ลุม หรือว่าเพื่อนตาย อยู่ในดงศัตรู การที่เราตีกวาดเนี่ย มันก็กวาดไปชุบเพื่อนได้เหมือนกันครับ และจากเพจที่ผมดูจากที่เขา ต่างประเทศเขาลองเทียบ damage ดูแล้ว การตีธรรมดาเนี่ย ทำ damage ได้ดีสุดแหละ ในร่างหมาเนี่ยนะ ตีธรรมดา 4 ที ครับ ส่วน หมาเนี่ยมันก็มีอีก skill พิเศษอีก 2 อันก็คือ skill คำรามก็คือโจมตีระยะไกลก็จะคำรามออกไป พาม ใช้เวลาเหมือนกับว่า เอ้ย จะชุบเพื่อนไม่ทันแล้ว หรือมอนอยู่ไกลก็คำรามใส่ แล้วก็มี skill สุดท้ายเป็นอันนี้เป็นเหมือนท่าไม้ตายของ หมาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะชาร์จพลัง ไปที่กรงเล็บมันนะ แล้วมันก็ฟาด ซึ่งอันเนี้ย ถ้าใช้ปุ๊บ เราจะกลับ คืนสู่ร่างมนุษย์ทันที ฉะนั้นพยายามกะเวลาว่า เอ๊ะ ร่างหมาเราใกล้หมดแล้ว เราถึงใช้ ครับ จะได้คุ้มที่สุด ผมให้ดูก่อน ไหนติก็มาละ เนี่ย อันนี้คือตีธรรมดานะ แล้วก็นี้ตีหนัก แต่เขาบอกว่าตีธรรมดาแรงกว่า แล้วก็อันนี้ พุ่งคำรามระยะไกล แล้วก็อันนี้ท่าสุดท้ายที่ผมบอก ใช้ปุ๊บ กลับเป็นคนเลย นี่คือความสามารถของ น้องหมาน้อยที่ตัวใหญ่นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูที่การเลือกอาวุธและ stat มั่ง ก็มาดูตัวละคร นี่เจ้าตัวนี้ เพชรฆาต นะครับ HP เป็น B FP เป็น D พลังกาย นี่ stamina เป็น B ถือว่าเยอะอยู่นะ แข็งแกร่ง C ชำนาญ S เลยเห็นไหม ความชำนาญเราต้องจำไว้นะ S ฉลาดก็แค่ D ศรัทธาดีแล้วก็ค่าพิศวงหรือ Arcane เป็น S ค่า2อันนี้สูงมากนะครับเป็น S เลย ส่วนความแข็งแกร่งก็ถือว่ากลางๆแล้วลองมาเทียบกับตัวนี้ดู ตัวนี้เป็นแทง HP เป็น A แต่ว่ามี S แค่ความแข็งแกร่งอย่างเดียว นะครับหรือว่าไอตัวนี้ ที่ HP เป็น S เลย พลังกายเป็น A แต่ว่าไม่มีค่า stat เกี่ยวกับการโจมตีที่เป็น S เลยคือตัวนี้แท้งจ๋าเลย ตัวนี้ก็คือแท้งได้บ้างชนถ้าเราหลบเก่งหน่อยก็โอเค parry ได้ แล้วก็ ไอการโจมตีนี่คือผมถือว่าหนักหน่วงนะตีก็แรงเลือดก็พอมี stamina ก็เยอะ ถ้าเทียบกับเนี่ยอย่างท่านโจรนี่ ระยะประชิด ไม่มีไหน S เลย มีแค่ A มีความฉลาด A แล้วก็เลือดน้อยมากเลือดเป็น C เลยพลังกาย stamina นี่ยิ่งน้อย ข้อดีของมันก็คงจะเป็นแบบมันเคลื่อนไหวรวดเร็วเนาะ หรือว่านักธนูเนี่ยนักธนูก็ไม่มี S เลยนะมีแค่ A นั้นผมมองว่า ถ้าตานั้นขาดแท้งเนี่ย เวลาเราปราบพวกบอสในฉากเราเลือก ability ที่เป็นบวก เลือดมั่งบวกป้องกันกายภาพมั่งก็พอแทงได้นะ แล้วก็ส่วน damage นี่คือ SS อยู่แล้วนี่คือจัดจ้านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่อง damage เลย แล้วก็อาวุธที่เหมาะกับตัวนี้ก็ คาตาน่าอยู่แล้วเนาะอาวุธเริ่มต้นที่เขาให้มาหรือว่าก็เป็นคาตาน่าแล้วก็เป็นคาตาน่าเลือดออกด้วย ก็คือเหมาะกับทั้ง เนี่ยสเกลของคาตาน่าเริ่มแรกของเขาก็เป็น S อยู่แล้ว คือโผล่มาก็เหมาะเลยได้อาวุธเหมาะมือเลย นะ ก็หลังๆก็ เนี่ยภู ทาเราหิตภูผาศพก็ถือว่าโอเค อาจจะลดสเกลของเด็กลงมาหน่อยแต่ว่าได้พิศวงมาแล้วก็ ท่าที่ติดอาวุธมันค่อนข้างดีนะมันทำให้ศัตรูชะงักได้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าถ้า ไม่ใช้คาตาน่าก็เป็นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็โอเคอยู่ งาวนี้นะเท่ด้วยหมุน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  เนาะหรือว่าใครจะใช้เป็น ดาบโค้งคู่ ดาบโค้งสิแต่ว่าส่วนใหญ่เขามาถือสองมือให้มันติดเลือดแตกไวๆ ดาบโค้งดาบโค้ง ดาบโค้ง นี่พวกดาบโค้งนะครับ มันจะ ความไวในการออกดาบมันก็ไวพอๆกับ คาตาน่านะครับ เพอๆไวกว่าด้วย แล้วก็เนี่ยค่า stat มันก็จะเป็น A เด็กใช้เด็ก A แต่ว่า หรือว่าจะใช้มีดก็ได้ก็เหมาะอยู่กับตัวนี้นะครับ มีด แต่ว่าผมว่า มีดมันจะยากตรงที่ว่า ระยะโจมตีมันสั้น ข้อเสียของมีดนะหนึ่งเลยระยะการโจมตีมันสั้น เวลาเจอพวก ค้างคาวตัวอยู่บนม้าอะไรเงี้ย มันจะชอบฟันไม่ถึง หรือว่าบางที เข้าไปฟันถึงแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราต้องเข้าไปใกล้ไง มีดมันระยะมันสั้นไง แล้วเวลาเราถอยอะมันถอยออกมาไม่ทัน มีดเลยผมว่ามันเหมาะกับไอตัวท่านหญิงมากกว่า เพราะว่าท่านหญิงเนี่ย move speed หรือว่า mobility เขาดีกว่า นะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ เพราะว่า skill damage มันเป็น S ที่ชำนาญอยู่แล้ว แล้วก็ อาวุธอีกประเภทที่เหมาะที่อันนี้คือฝรั่งเขาแนะนำมานะ ก็คือพวกกรงเล็บนี่ กรงเล็บทั้งหลาย ที่สเกล เป็น A เห็นไหมเป็น A คือกรงเล็บเนี่ยผมมองว่าระยะการโจมตีมันไกลกว่ามีดนะ ไกลกว่ามีดนิดนึงนะ มันก็เลย โอเคใช้ได้เหมาะอยู่ นะครับ หรือว่าแส้นี่ก็ ชำนาญเป็น A นะ มีแส้เลือดออกไหม มีแส้ตอนนี้แส้เลือดออกด้วย ก็สเกลกับ ค่า RK เราได้ ครับ แต่ว่าอย่าไปใช้พวกนี้เลยนะ พวกอาวุธยักษ์เนี่ย ได้มาต่อให้เป็นนี่ก็ไม่คุ้ม เป็นสีทองก็ไม่คุ้ม เพราะว่า stat มันไม่เอื้อกันนะ อันนี้เขา เอาแต่แข็งแกร่งเลย ค่าอื่นไม่มีเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกอาวุธนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมวิ่งไปตรงนี้ให้ดูก่อน นี่คือ เราถือคาตาน่าอยู่มือหนึ่งเห็นไหมครับ การที่เรากดจับดาบสองมือเนี่ย มันไม่ใช่หมายถึงว่า เพิ่มพลังโจมตีให้นะครับ แต่มันคือการทำให้ strength ในการใช้เนี่ย มันคูณ2เท่านั้นเลย ฉะนั้นอาวุธที่สเกลค่า strength น้อยๆ ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถือเป็นคู่ดีกว่า ถือเป็นอาวุธคู่แล้วกดใช้ L1 เอาดีกว่า มันจะทำ damage ออกมาได้ดีกว่า ครับ โอเค แล้วก็เรื่องตีบวกผมบอกไปยังเนาะ บวกไปแล้วมั้ง โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติม หรือใครรู้เทคนิคอะไรก็แชร์กันมาได้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย